สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ยายแอ๋วได้มาหาเลาะทางสกอตแลนด์จ้า เลยมีโอกาสเข้าป่าหาเห็ด พ้อเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าส่วนมากสิพ้อแต่แบบนี้จ้ะนี่ หมดอายุแล้วหมดสภาพแล้ว อืม ขาแข็ง แข็งแน่อยู่ อยากพ้อแต่แบบนี้ล่ะ เห็ดผึ้งแจ๊กจ้าพี่น้อง ผึ้งทรายน้อย อันนี้บ่เอาก็ได้ดอก หาเรียกกระดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพ้ออีกบ่ ผึ้งเก๋าลัดจ้า อืมพ้ออีกแล้วผึ้งแจ๊ก ผึ้งอันนี้แซ่บเด้อจ้าพี่น้องยายแอ๋วมักมัก อันคนไทยบ้านเฮาลางคนเพิ่นสิเอิ้นว่าผึ้งเนยเด้อจ้า ไปลอกหัวลอกหนังออกต้มน้ำถิ้มซะก่อนจั่งค่อยเฮ็ดกิน เบิ่งนี่พี่น้องเป็นตาข้อยดีใจ โอ้ ถูกหนอนกินหมดแล้ว หมดซุดอกเลย เสียดายเนาะ อื้อ พ้อแบบนี้ก็จั่งว่าไค อยากพ้อเห็ดมันปูนี่ล่ะจ้าหลายๆ เพราะว่าแถวบ้านบ่มี จะแตกเด้อ แตกเด้อจ้า อุ๊ย ว่ามันดอกเดียวบ่แม่น หลายดอกตัวนี่ แตกจ้อยว่างั้นดอกหนึ่ง โอ้ ขาขาดอีกต่างหาก บ่เป็นหยัง อู้ อย่าเป็นเหยียบ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวบ่เห็น บ่เห็นแม่นาง อืม ดีดูนี่บ่เหยียบเพิ่น <laughs> ดีใจ ดีใจคันพ้อเห็ดมันปูนี่จ้า แซ่บพร้อม เอาสองดอกติ คือบ่พ้อหลายๆกว่านี้แหน่ อยากได้หลายๆ อยากได้เมียบ้านหลายๆ พุ่น ในหมกหน่อยหนึ่ง โอ้ พี่น้อง ในที่สุดยายแอ๋วก็มาพ้อเห็ดผึ้งหวานดอกงาม ว่ามันสิบ่พ้อย่างอยู่ตั้งว่าโดนว่าดี ดีใจแฮงหลายเด้อพุ่นน่ะ ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสะเถาะดีใจหลายค่ะ <laughs> นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดเพิ่นแล้วเรียบร้อย มันเผิงทรายอยู่บ่สิเบิ่ง อยู่ในป่าเดี๋ยวบ่เห็นดีโอ้แม่นอยู่จ้า แม่นก็เอาแม่นก็เก็บ โอ้คิดยากเห็บจะขึ้นข่อย ได้เห็บเมียบ้านสองตัวเมียแคมป์ว่ามันเมียบ้านจ้ะ เมื่อวานนี่ นี่คือบ้านแต่โอ้บ่เอาก็ได้ขอโทษนะคะ เผิงอีหยังเนี่ยคือมาดีอยู่ในนี่ซะเบิ่งดู จังได้เจมาดีอยู่ในนี้ค่ะ โอ้ เผิงทรายติ ก็แล้วแต่โอ้บ่เอาดอกนี้แล้วแล้วเอาได้บ่ซั่นนี่ซะเบิ่ง ว่าหนึ่งหั่นมีแต่หนอนขึ้นเต็มมาโลด เอาเอาเอา เผิงทองรุ่นแซ่บจ้ะนี่ ดูกัน <laughs> อยากได้รุ่นนี้ล่ะจ้าจังค่อยแซ่บ พ่อเพิงหวานอีกแล้วดีใจหลายอีกแล้ว เป็นจ้าอย่างสวยนะคะนี่ โอ้เพอร์เฟกต์ขนาดเลยดอกนี่ หุ่นน่ะ อย่างงาม สงสัยอันนี้ก็สิแม่นอีกเด้นี่แม่นอีหลี <laughs> ดีใจจังก็ดีใจจัง พุ่นนะจ้า โดนๆพ่อเทละดอกสองดอกดีใจแฮงหลาย โอ้ โอ้ขอโทษจ้ะ ทากตัวนั้นมุนเขา มุดเข้าไปอยู่โอ้พี่น้อง ดีแต่ข่อยดีใจแล้วเบิ่ง โอ้เอาบ่ได้ตัวนี้ ใส่เบิ่งดู โอ้เสียดายเด้ มาบ่ทันหนอนเพิ่น โอ้ยเอาบ่ได้จ้อยเดี๋ยวจังค่อยเอาไป ถิ่มไว้ใต้หญ้าซะเบิ่งสันดอกนี่ที่ว่าเพอร์เฟกต์อะ โอ้ <laughs> คือเป็นจังซี่ล่ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง หูหนอน ไปเบิ่งดู ฮอดใส่หูหนอนนะ ฮอดนี่ที่เอาแต่ดอกเอาตั้งแต่หม้องนี้จ้ะ ซะเบิ่งดู ปาดอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้เอาได้อยู่จ้ะเอาแต่ดอก โอ้เสียดายเด้ ได้เฮ็ดหยังก็เอาหมดว่าแต่กินได้ ว่าแต่บ่มีหนอนเอาขอแค่บ่มีหนอนก็พอจ้ะ มักเกิดอยู่นำหม้องอัน นำล้อรถเนาะเนี่ยเนาะฮอยล้อรถ อันนี้บ่เอาก็ได้ดอกนี่แหวง อืมมาสร้างว่าแต่มาเกิดหม้องจั่งซี้ เฮ็ดก็ได้เนาะจ้า เอากันนะ อืมเดี๋ยวอยู่เครื่องเดียวนี่เด้อสันสิเบิ่ง โอ้กินโตซะ อืมมันงามแต่คูนี่เอ้าเออคูเดียว <laughs> มีสองดอกมามันสามที่ฉันเอามาดึงยากเถอะ คุณนะจ๊ะ อย่างสวยโอ้หลายหลายจ้ะแต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆยายเอ๋วบ่เอาดอกใหญ่ ดอกเกินไว้บ่เอา เบิ่งอุ้ยแมงแล้ว ผึ่งทรายอีกแล้วจ้ะ หลายหลายเรียกได้ <laughs> เรียกเอา ซุ้มขาแข็งๆให้เบิ่ง คันว่านอนเอาอย่าเป็นนอนเด้อกลุ่มนี้ โอ้ระเบิ่ง บ่เป็นนอนก็แวง จักเป็นบ่เป็นบ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้ตัดขา น้อยๆอยู่ก็หลาย รุ่นนี้เอาเด้อจ้าผึ้งขาลายหมวกน้ำตาล นี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้า เบิ่งนี่จ้าผึ้งเก๋าลัดดอกนี้จังได๋ค่อยเกิดอยู่หม้องอัน งาไม้กิ่งไม้จังซี่นี่ ขางาไม้เอ้าหักไม้ เอ้าขาดซะเนาะ โอ้เดี๋ยวจะออกได้ นี่ได้เห็ดผึ้งทรายหลายหลายจ้า ถุงมือก็ขาดเพราะถุงมือ อยากได้เห็ดมันปูนะ พออยู่หน่อยเดียวอ้อเหาะหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ระเบิงจ้ายายเอ๋วกำลังจมว่าอยากพอเห็ดมันปูอยู่ มีแต่ดอกน้อยๆเท่านั้น เอากันนะสองดอกน้อยๆนี่ อืมแม่นนี่หยังนะระเบิง โอ้ บ่แม่นเอาได้อยู่ติคือแข็งอยู่ สะเบิ่งดู โอ้ถ้าเอาได้เอาเด้อค่ะนี่ อ๋อคือเป็น <laughs> แข็งอยู่บ่ซั่น มันแม่นบ่ล่ะเนี่ยว่าแข็ง ป๊า ด ปาติโทปาติถัง จะเอาได้บ่ได้ปาดขาเบิ่งก่อนจ้า บ่เหลือจ้าแล้วเบิ่ง <laughs> ให้เพิ่นกินต่อซะ เฮ้ยได้เห็นเพิ่นก็มีแฮงหัวใจแล้วล่ะ อืมดอกเดียวก็เอาวะ ดอกเดียวก็ดอกเดียว นี่จ้าแล้วเบิ่งรุ่นจั่งซี้ยายแอ๋วมักกะขาลายหมวกน้ำตาล มาหายากแท้เนาะเนี่ยเนาะ อันมันปูเนี่ยแถวเนี่ย โอ้บ่แม่นเฒ่าแล้วติ โอ้เอากันนะมันหายากโพด อุ้ยนั่นดอกหนึ่ง โอ้ โห อันนี้เห็นแตก อ๋อแตกเน่าเบิดแล้ว โอ้ยเสียดายแท้เอาโลดละผู้ใดบอกอยากอึด อืมหายากหลายนี่พุ่นน่ะ มาจ้าพี่น้องยายแอ๋ว มาฮอดแคมป์แล้วไปหาเก็บเห็ดออกไปเก็บเห็ดแต่เช้าๆมาฮอดแคมป์ก็เอามาใส่กระต่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำงามๆได้เผิ้งหลายอย่างสารพัดเผิ้ง เผิ้งหวานเผิ้งทรายเผิ้งเก๋าลัดเผิ้งแจ๊ก เผิ้งทองเผิ้งหยังอีกล่ะฮึ มีอีกบ่ยายแอ๋วก็ลืม <laughs> มันหลายเผิ้งหลายแล้วก็อัน เห็ด มันปูก็ได้หน่อยหนึ่งจ้ะนั่น ก็ถือว่าเป็นการสำรวจป่าไปนำเนาะจ้าเพราะว่าบ่เคยมาทางนี้จักเที่ยมาเที่ยวมาเลาะทางสกอตแลนด์ยายแอ๋วก็เลยถือโอกาสไปหาเลาะเบิ่งสำรวจเบิ่ง ก็ได้แกงบักใหญ่หนึ่งจ้าก็ ก็มีความสุขก็ม่วนอยู่จ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้กันเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ